ซุปเปอร์ตีนไก่ by ครัวบ้านๆอย่ามาแต่ง ตั้งหม้อต้มน้ำแล้วใส่เครื่องตุ๋นยาจีน ผงสามเกลอ ซอสปรุงรสฝาเขียว ผงนัว ผงรสดี ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำหวาน น้ำตาลทราย คนให้ส่วนผสมเข้ากันจนเดือด จากนั้นใส่ตีนไก่ลงไปต้มจนเปื่อยนุ่ม เมื่อได้ระดับความเปื่อยตามต้องการ ตักตีนไก่ขึ้นใส่ภาชนะ ปรุงรสด้วยพริกตำละเอียด ราดน้ำซุปลงไปโรยหน้าด้วยผักชี และบีบมะนาวตามชอบเพิ่มความแซ่บตามต้องการ เชิญซิแตก